สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มื้อนี้ได้มีโอกาสมากับบ่าวโบ้เด้อพี่น้องตอนนี้ก็อยู่อ่าอโศกครับพี่น้อง อยู่สถานี บี ที เอส อโศก บ่าวโบ้ก็สิพาลงไปอ่า เอ็ม อาร์ ที พี่น้อง
ใต้ดิน
ชั้นใต้ดิน
อยากเห็นอยากพ้อต้องไปพิสูจน์
ไปพี่น้อง แม่นเดี๋ยวบ่าวทองก็สิกลับกล้องให้ทุกคนเบิ่งเนาะคนก็หลายหลายพี่น้องชาวต่างชาติก็เยอะแยะ นี่พี่น้องเบิ่งเอานี่รถก็หลายหลายบรรยากาศก็ดีร่มรื่นคือเก่านะทุกคน ส่วนด้านหน้านะทางนั้นก็เป็นหม้องเขาซื้อตั๋ว บี ที เอส นะพี่น้อง และชั้นล่างนะพี่น้องที่เป็นอ่า สถานี รถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่า เอ็ม อาร์ ที นะพี่น้องมาทางนี้มาทางนี้ทุกคน เดี๋ยว บาโบแล้วก็พาบาทองย่างไปแถวนี้ก่อนนะพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยมองนี่ก็จะเป็นอ่า ถนนอโศกนะพี่น้องถนนอโศก มนตรี แยกอโศกนะเนี่ยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ยมองนี่เป็นอ่า แยกใหญ่ใหญ่พี่น้อง พุ่นรถอุ้ยทุกคนเอ้ยรถตันมันมันหลายแห้งอีหลี มันมันก็ยังมีคนที่วันฝ่าฝืนนะทุกคน มันก็สิมีคนฝ่าฝืนแบบกฎจราจรฝ่าฝืนจุดกฎจราจรนั่นแหละ
ฝ่าฝืนจังไหน
นี่เขาให้จอดเขาให้หยุด มองเขาจอดมองเขาหยุดพูดอยู่ทางนั้นเลยพี่น้อง แต่มันก็สิมีบางคันมันเลยมากพี่น้องจอดอยู่ทางหน้า
อ้ายจังซี่ได้ข้อยก็สงสัยคือกันเดะ
ฮะ ฮะ
เป็นหยังเขาต้องจอดหม้องนี้เขาคือบ่ไปจอดหม้องที่มันเตรียมไว้ให้เดะอ้าย
แม่นก็ก็ยังสงสัยโอ้ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง ทั้งๆที่คนอื่นนะพี่น้องไอ้จอดอยู่ฝั่งนั้นเบิดมันก็สิมีหม้องเขาอ่าเฮ็ดแบบ มอไซค์จอดรถใหญ่จอด หม้องขีดขาวขีดแดง เขาสิห้ามจอดนะพี่น้องแต่ก็ขีดขาวๆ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 น่ะก็จะให้คนเขาอ่าข้ามถนนเขาเดินนะพี่น้อง แต่ก็ยังมีบางคนเขาฝ่าฝืนเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยโดนนานแล้วพี่น้องบ่ได้มาอ่า จุดนี้เนาะพี่น้อง หลายอาทิตย์เลยแหละตั้งแต่ลูกชายมาพี่ลูกชายกลับก็ ตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะพี่น้องบ่ได้มารีวิวบ่ได้มาอัปเดต แต่มื้อนี้มาก็ยังตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นคือเก่านะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้ก็ มากับบาโบคือเก่าทุกคนเอ้ยบาโบแล้วก็พาไปเออ
คือเก่าอีกแล้ว
บาโบแล้วก็พาบ่าวทองไปคือเก่าเนาะพี่น้อง ไปแต่หม้องเก่าแหละพี่น้องเอ้ยบ่าวทองเออไปคนเดียวเนาะ
หม้องเก่า
เพราะว่าบาโบแล้วพาไป อ่าส่วนส่วนหลายนะเราพาไปอ่าสะพานตากสิน สะพานพระปกเกล้าแล้วก็ คันว่า เอ็ม อาร์ ที ก็พูดแหละพี่น้องไปสุดแค่อ่า อ่าอิหยังวะ สนามชัยแค่นั้นนะทุกคน
โอ้เกินนั้นไปบ่ถูกบ่อ้าย
รถไฟฟ้าใต้ดินน่ะ นอกนั้นบ่เคยลงบ่เคยไปบ่เคยขึ้นจักเทื่อพี่น้องย้านหลง แต่มื้อนี้บาโบแล้วก็สิพาบ่าวทองไปพุ่นแหละพี่น้องว่าสิไปไสก็บ่จัก บ่าวทองก็สิลองไปกับเหล่าเบิ่งอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆเนาะพี่น้องหา อ่าเบิ่ง พื้นที่ของกรุงเทพมหานครนี่มองที่บ่เคยไปในใจกลางเมืองคือกันนะทุกคน แต่ตอนนี้บ่าวทองก็สิมารีวิวเล็กๆน้อยๆตรงจุดอโศกให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้
เป็นน้ำอ่าน้ำย่อยก่อนเนาะพี่น้อง ที่ว่าโอ้โหคนก็หลายเด้อพี่น้องตึกก็ใหญ่ตึกก็สูงแถวนี้ ป๊าดโธ่ทุกคน ไป เดี๋ยวบ่าวทองสิพาทุกคนเดินไปเบิ่งตรงที่เขาซื้อตั๋วนะทุกคน ซื้อตั๋ว บี ที เอส แต่ว่าบ่าวทองก็มาตั้งแต่พุ่นนะพี่น้องมาตั้งแต่สมุทรปราการเนาะทุกคน ก็จะมาลงอโศก บาโบแล้วก็สิพาไปพุ่นแหละพี่น้องก็เลย เห็นบรรยากาศมันดีมันงามก็เลย อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสดๆร้อนๆเนาะทุกคน บรรยากาศยามนี้นะ ป๊าดโธ่พี่น้องมีแต่ชาวต่างชาติหลายหลาย เบิ่งพี่น้องเขามีระเบียบมีวินัยนะทุกคน ยืนซื้อตั๋วนี่ยืนเป็นแถวเป็นระเบียบนะทุกคน ว้าว นี่พี่น้องเขาซื้อตั๋ว เขายืนเป็นแถวกันเลย คน คนก็หลายหลายยืนเป็นแถวนะทุกคน ส่วนด้านนี้นะก็สิเข้าห้างนะทุกคน โอ้ยห้างก็ใหญ่ก็โตหรูหราอลังการมากๆนะทุกคน ส่วนทางนี้ก็เป็นทางเข้าห้างนะ ป๊าดโธ่ คนก็หลายหลายทุกคนเลย เป็นห้างใหญ่ห้างดังนะทุกคน โอ้โหนี่มองนี่ก็เป็นลิฟต์นะทุกคนเป็นลิฟต์ โอ้ยความสะดวกสบายทุกคนเอ้ยประเทศไทย คนฝั่งนั้นมีตึกใหญ่ตึกสูงนะคนตึกใหญ่ตึกสูง อันนี้ก็เป็นห้างเทอร์มินอลเนาะพี่น้อง ป๊าดโธ่เบิ่งยามไหนคนข้างนอกเนาะ เดี๋ยวบ่าวทองสิ ย่างไปเบิ่ง ย่านนี้น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ป๊าดโธ่ โอ้โห คนเข้าห้างหลาย หลายแฮงพี่น้อง คน ว้าวเบิ่งเขาตกแต่งพี่น้องเอ้ยขนาดกลางวันนะนี่เขายังเปิดไฟนะทุกคน เปิดไฟแสงสีงามแฮง โพด ป๊าดพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้คือทางเข้านะทุกคน ปูนบันไดโอ้ยพี่น้องความสูง ว้าว ห้างใหญ่หรูหราอลังการมากๆทุกคน นี่พี่น้องส่วนด้านนี้นะทุกคนก็จะเป็นอ่าหม่องที่ บี ที เอส เข้ามาจอดนะทุกคน ผู้โดยสารก็สิลงทางสองฝั่งนะทุกคน คนก็หลายเต็มเลย ฝั่งนั้นก็ลงฝั่งนี้ก็ลงนะพี่น้องก็สิลงตรงนี้ก็ เป็นทางออกนะทุกคน ว้าว ไปพี่น้อง วันนี้บาโบก็สิพาลงไป อ่ารถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้อง เอ็ม อาร์ ที ป๊าดโธ่ทุกคนเบิ่งคนก็หลายหลายนี่เบิ่งเอาทุกคนเอ้ยความสะดวกสบายนะลงไปชั้นใต้ดินมีบันไดเลื่อนขึ้นลงนะทุกคนป๊าดโธ่ทุกคนนี่พี่น้องนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งทางเข้าทางเข้าลงชั้นใต้ดินนะทุกคนอันนี้สิลงชั้นใต้ดินเด้อทุกคนเด้อคนคนก็หลายหลายโอ้ยบันไดเลื่อนอีกแล้วทุกคนเด้อโอ้โอ้ยทางคนขึ้นทางคนลงทุกคนเด้อหลายแรงโอ้หลายแรงพี่น้องนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย
เยอะมาก
อา
คนเยอะมากเนี่ย
โอ้ยคนเยอะมากเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้อยู่ชั้นใต้ดินนะทุกคนชั้นใต้ดินนี่อันนี้เขาขึ้นมาจากอ่ารถไฟฟ้าใต้ดินนั่นโอ้โฮพี่น้องหลายแรงหลายแรงไปตามบ่าวโบ้นะพี่น้องเพราะว่าบ่าวทองบ่เคยไปจักเทื่อโอ้นี่ปกตินะทุกคนเพราะว่าบ่าวทองบ่เคยลงนะบันไดเลื่อนตรงนี้นี่ปกติพู้นบ่าวโบ้ล่ะพาบ่าวทองไปทางนั้นนะทุกคน
เข้าไปในห้าง
เข้าไปในห้างแต่ตอนนี้บ่าวทองก็สิลองลงทางนี้บ่าวโบ้ล่ะพาไปนะทุกคนเป็นครั้งแรกเดะนี่ป๊าดโธ่ทุกคน
ตอนนี้บ่าวทองกำลังมาตอนนี้แล้วบ่าวทองเป็นได
ป๊าด ชั้นใต้ดินโอ้โฮคนหลายหลายแรงอีหลีป๊าดโธ่
แต่ว่าเราสิย่างไปอีกฟากฝั่งหนึ่งแน่
ย่างไปฝั่งหนึ่ง
แน่ฝั่งนี้คือว่ามีผู้คนหลายก็อาจจะอ่า
ป๊าดโธ่พี่น้องเบิ่งเขาเขายืนยืนต่อแถวกันซื้อตั๋วนะทุกคนโอ้โฮทุกคนเอ้ย
ซื้อตั๋วช้าเด้ สะอาดบ่อ้าย
สะอาดแรงสะอาดหลาย
เจ้าเห็นถังขยะบ่
ฮะ
เห็นถังขยะบ่
อยู่ไสบ่ทันได้เห็น
ขนาดบ่มีถังขยะเดะนี่
โอ้ขนาดบ่มีถังขยะนะยังสะอาดยังงามพี่น้องเอ้ย
สิ่งที่ข้อยสงสัยเขาเอาขยะไปทิ้งอยู่ไส
เออก็จังโอ้ ข้อยว่านะ มันบ่เห็นขยะจั่งซี้นะ เขาเขาต้องมีกฎระเบียบอิหยังสักอย่างแหละมีวินัยนะ แบบว่าเราซื้อมาเรากินเรากินปุ๊บเราต้องเก็บไว้ในถุงนะบ่ต้องถิ้มชะถิ้มทราย ข้อยว่านะ หรือว่าเขาอาจสิมีกฎระเบียบของเขาเวลาอ่า นั่งรถไฟหรือว่ารถไฟใต้ดินนี่ เขาอาจสิห้ามบ่ให้กิน ก็ก็มีส่วนเดะ
จั่งซี้อ้ายส่วนตัวแล้วคนไทยเขามีจิตสำนึกเดะอ้าย เขาจะรู้ว่าในสถานที่จุดใดที่บ่ทิ้งขยะ
อ๋อ
หรือว่าเพิ่นไปสถานที่ไสก็แล้วแต่เพิ่นจะมีความเป็นระเบียบของตัวบุคคลแต่ละคนเดะอ้าย
อาๆๆ
ถ้ามีขยะก็เมี้ยนไว้เก็บไว้เอาไปถิ้มในสถานที่ที่เพิ่นให้ถิ้ม
อาๆๆ
เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกัน
ไปซื้ออยู่นี่บ่
แม่น
เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวทองสิลาทุกคนเพียงเท่านี้นะทุกคน เดี๋ยวจะไปซื้อตั๋วไปหัวลำโพงก่อนนะพี่น้อง อันนี้อยู่ชั้นใต้ดินนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ